จิตจ๋ารถเครนค่ะ วันนี้นะคะจ๋ามาทำหน้าที่ เอ็น อี ซี ค่ะ จะมาพูดถึงเรื่อง relationship building นะคะ วันแรกที่จ๋าเข้ามานะคะ เข้ามา visit ใน Miracle รู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนที่เนี่ยเป็นขายตรงหรือเปล่า เพราะว่า downline upline เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เขาก็คงแค่เลี่ยงบาลีมั้งคะ เรียก mentor mentee กัน แถมมีการแบ่ง power team กันด้วยนะคะ น่าจะขายตรงแหละ รู้สึกไม่อิน รู้สึกแบบนี้ไม่แปลกหรอกค่ะ ก็เพราะว่าไม่มี relationship กับใคร เราไม่ไว้ใจใคร ก็ไม่แปลกที่ใครๆ ก็จะไม่ไว้ใจเราค่ะ แต่แล้วจ๋าก็ถามรุ่นพี่ที่รู้จักน่าเชื่อถือคนหนึ่ง เขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอก จ๋าก็เลยลองเปิดใจดูค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่า โอ้โห ที่นี่ให้หนักรับหนักจริงๆค่ะ ผู้ให้คือผู้ที่ได้รับจริงๆนะคะ พอมาถึงวันแรกที่เรามาเป็น member ของ Miracle ก็ได้ติดเข็มค่ะ เป็นสมาชิก Miracle เต็มตัว ตื่นเต้นมากค่ะ แต่จดจำได้ดียิ่งไปกว่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าติดเข็มวันแรกปุ๊บ โควิดก็ปลุกเลยค่ะ ประชุมซูมกันยาวนาน แต่ความที่ประชุมซูมกันจะเป็นเด็กใหม่ ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอ ก็จึงเลยเคว้งคว้างมาก จากที่ตื่นเต้นมาก ก็เลยรู้สึกเฉาห่อเหี่ยวมากเลยค่ะ แต่แล้วก็มีมือวิเศษทรงพลังค่ะ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยจ๋า ต้องขอขอบพระคุณพี่ตั้มกับพี่ปัดนะคะ ที่ทำให้จ๋ารู้จักว่า Miracle คืออะไร เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ เมื่อมีโอกาสมาประชุมแบบเจอหน้าเจอตากัน ความมันก็บังเกิดขึ้นค่ะ จ๋าได้ถูก assign ให้ไปอยู่ในทีมของ colleague ค่ะ จ๋ามีสุดยอด mentor คือบัคเฮงพาณิชย์เป็นพี่เลี้ยงที่น่ารักที่สุด ซึ่งทีม colleague เนี่ยคือ Unlimited Jigsaw of Happiness นะคะ ที่ประติดประต่อเรื่องราวให้เกิดความประทับใจแบบไม่รู้จบค่ะ เรามีการปรับทัศนคติกันจูนเข้าหากัน เรา set goals ของเรา เราช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกัน เราให้พลังงานกัน พลังงานบวก ร่วมมือกันทำงานแบบเต็มร้อย และเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ เราต้องทำความรู้จักเพื่อนสมาชิก เราต้องละลายพฤติ อยู่ในใจของเรา เราต้องวิ่งเข้าชนทุกความปรารถนาดีที่อยู่ตรงหน้า และเราก็ต้องพิสูจน์ตัวตนของเราว่านี่แหละเราคือตัวจริง หลังจากที่เราก้าวข้ามผ่านบททดสอบนี้ไปได้ เราก็จะเป็นที่ไว้วางใจและเป็นที่น่าจดจำค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ รถเคนของจ๋าของจิตจ๋านั้นก็ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เกิดมาจากการที่ be open ค่ะ เปิดใจกันค่ะ be real จริงใจและพิสูจน์ให้ได้ว่าเรานั่นแหละเป็นตัวจริง be empathetic นะคะ มีน้ำใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อกันนะคะ ดังนั้นการจะไปนั่งในใจของใครได้นั้น เราต้องสร้างความเชื่อมั่นความไว้วางใจ ใจแรกใจกันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้ relationship นั้นมั่นคงแน่นแฟ้นและยั่งยืนค่ะ With relationship we trust. In trust there is relationship. สุดท้ายนี้นะคะจ๋าขอขอบคุณครอบครัว Miracle ทุกคนนะคะ ที่หลอมให้จ๋าเป็นจ๋าได้ในทุกวันนี้ เป็นคนที่ดีขึ้น มีคุณภาพขึ้น ขอบคุณจริงๆค่ะ